โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม KARUMA XD นะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 555 กันเช่นเคยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวคารุมะนะครับ พลัง 200,000 แล้วนะครับ วันนี้เราอันดับเราก็อยู่อันดับที่ 10 แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็แข่งกับคนนี้อยู่นะครับ นี่เขามาขิงเรานะครับดันพลัง ห่างกันนิดเดียวเดี๋ยวผมตามแน่ ผมบอกเลย ส่วนตัวละครสุดเก่งเราก็อยู่อันดับที่ 30 นะครับ เป็นทางด้านทางฟูบุกินะครับ กิวเราก็ดันกิวมาอยู่อันดับ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้กิวเรามาอยู่อันดับ 3 แล้ว ใครที่เข้ากิวก็ขอพลังให้เยอะครับ รับหมดทุกคนเลย ส่วน วันนี้ก็มีนี่นะครับ แจกเศษโซนิก 10 อัน แล้วก็ฝึกนินจานี่ครับ มีโซนิกแจกนะครับ 90 เศษ เราสามารถเอามาผสานได้นะครับ ผสานออกมาเป็นโซนิกไร้เทียมทานนะครับ ร่างนี้เป็นตัวที่โกงดีนะครับ โอเค โซนิกเราก็
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ปั้น 3 ดาววันแรกแล้วนะครับมันได้เศษมาแล้วก็มาอัดเลย
見逃してやってもよかったんだが。
3 ดาว ประมาณนี้นะครับ ทีมเราก็นี่นะครับโซนิกฟูบุกิเห็นความเร็ว 1 ใช่ไหมครับ แต่โซนิกได้เปิดก่อน แล้วก็มาฟูบุกินะครับ หายแน่นอน combo นี้ เอาละครับ เราจะมาสอนดันพลังกันนะครับ จุดแรกที่พลังเด้งเลยนะครับ นี่ครับซ้ายมือไปที่เฮาส์ครับ โอเคครับ วันที่ 4 นะครับ เดินมาเจอฟิกเกอร์นะครับ เข้าไปครับ ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ ระดับดาวทั้งหมดนะครับ 6/8 ถ้าเราดันไปนะครับ มันจะได้ status ข้างล่างนี้ครับ นี่ครับ status ข้างล่าง แนะนำให้มาทำให้มันเป็นเลขคู่นะครับ ตรงเนี้ย ให้ทำตามขั้นที่มันบอกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ขั้น 10 ก็อัพดาวตามที่มันบอกนะครับ ถ้าจะอัพดาวตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องอัพตัวนี้แล้วก็มาอัพตัวนี้ด้วยครับ ทำไงก็ได้ครับให้มันเป็น 12 ดาวอะครับ โอเค ส่วนแผนตรงนี้ก็คือ เงื่อนไขขั้นต่อไปมี 1-3 ตัวละครถึง 3 ดาวนะครับ ก็อย่างเช่นจีนอสถึง 3 ดาวแล้ว แล้วก็นี่ต้องอัพอีก 3 ดาว เป็นอัพเป็น 3 ดาวนะครับ เราจะได้ status เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ status เป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้พลังเด้งเยอะมากนะครับ จุดที่ 2 ที่พลังเด้งเยอะเลยนะครับ ฝึกฝนครับ นี่ครับ มากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เด้งทีละ100เลยครับ นี่ 150 เยอะนะครับ นี่ครับเราก็กดแนะนำให้กดทีละครั้งนะครับอย่ากด10ครั้งตรงนี้นะครับนะครับ มันไม่ดีอะครับ เพราะว่ามันสามารถเสียได้ เรามากดทีละครั้งดีกว่า อันนี้ไม่ดีก็ยกเลิก อันนี้ไม่ดียกเลิก อันนี้ดีไป นะครับ กดทีละครั้งไปเรื่อยๆครับ ส่วนเราก็เห็นแต้มข้างบนนี้ไหมครับ60/60 ตรงเนี้ย นะครับ เราก็แค่ดันให้มันครบแต้มเราจะปลดล็อกตรงนี้นะครับ เราจะได้เปอร์เซ็นต์โจมตีมาป้องกัน HP นะครับ 1% ถือว่าเด้งเยอะนะครับ 1% โอเคครับ เราไปดูจุดที่2กันดีกว่านะครับ จุดที่2ที่ทำให้พลังเด้งเยอะ ไซตามะครับ story ครับ นี่ครับ แนะนำให้ต่อรูปแถวบนก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อแถวบนมาก่อน เห็นไหมครับ ต่อแถวบนเราจะได้ status ตามนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาต่อแถวล่างครับ ผมมาต่อแถวนี้เลย นี่ครับ เอาเปอร์เซ็นต์ รูปไซตามะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อรูปนี้กันต่อนะครับ พรุ่งนี้ เป็นผสานเสร็จแล้วจะได้ความเร็วทั้งทีม 10% นะครับ เอ้ย 10 บวก 10 ทั้งทีมนะครับ ไม่ใช่ 10% บวก 10 ทั้งทีม ส่วน quest ไซตามะ แนะนำให้ทำรายวันก่อนนะครับ เนี่ยครับ แนะนำให้มาทำให้ครบนะครับ โอเคครับ ส่วนพลังงานผมจะซื้อถึง 150 แล้วหยุดนะครับ จะไม่ซื้อต่อแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ โอเค ซื้อไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมจะซื้อ2ครั้งนะครับ อันนี้ก็ซื้อครั้งเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไปดูวิธีดันพลังที่3กันเลยดีกว่านะครับ ไปที่ตัวละครครับ
ほんと、
เห็นไหมครับนะครับเราก็อัพตัวละคร
私がいないとダメね。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ไปครับ อันนี้เราขาดครับ เดี๋ยวเรามาอัพพรุ่งนี้กันนะครับ
見逃してやってもいい。僕は正義の
แล้วก็ skill ครับ skill ตรงนี้ถ้าใครมีตังค์เยอะแนะนำให้มากดนะครับ แล้วก็เอามาดันครับ
こいつら協調性なさ。
โอเคครับ มาต่อกันที่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็
ほんと、
นี่นะครับของม่วง
私がいないとダメね。
แนะนำให้ใส่เป็นโจมตีกับ HP นะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ออฟอื่นผมไม่แนะนำนะครับ เช่นออฟนี้ครับ
殺された男子たちの恨みは
แป๊บนึงนะครับ ออฟนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใส่ ออฟป้องกันนะครับ เพราะว่า มันไร้ค่าครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แนะนำให้ใส่เป็นโจมตีนะครับ
ほんと、私がいないとダメね。
ตัวที่เราคิดว่าเป็นตัว damage ของทีมเรา เราก็ใส่โจมตีให้เขาไปนะครับ ส่วนตัวไหนที่เราคิดว่าเป็นแท้งอย่างด้วงอาชูล่านะครับ เราก็ใส่ HP ไปครับเห็นไหมครับ โอเค มาต่อกันที่การ์ดพิเศษนะครับ
ほんと、私がいないとダメね。
แล้วก็นี่นะครับ อัดเวลให้เป็น ไปทีละ5เวลครับ เห็นไหมครับ อัดไปทีละ5เวล อย่าอัดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ 7อย่างเงี้ย เราอย่าทำอย่างนี้นะครับ เราต้องอัดไปให้ถึง 10โอเค เดี๋ยวเริ่มมาถึง 10นะครับ อัดยังไงก็ได้ให้เป็นแบบ 50 15 20นะครับ ประมาณนี้
ほんと
ส่วนอัพดาวนะครับ
私がいないとダメね。
แนะนำให้กระจายอัพ
ほん
ตัวละ1ดาวก่อนนะครับ
この俺にでかい態度さえ取ら。
อย่างนั้นนะครับ แล้วขาดนี่50เดี๋ยวเรามาอัพพรุ่งนี้นะครับ อัพนี่ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ พลังตรงนี้ ก็พลังผมก็มาอยู่ท็อป10แล้วนะครับ มันเห็นไหมครับ ไปทำพลังเมื่อกี้แซง PM OPM แล้วนะครับ เราก็มาอยู่อันดับ9กันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปหาของฟ้ากันนะครับ ที่หาของฟ้าก็มาที่ท้าสู้ราชานะครับ มันจะมีบอสแต่ละตัวนะครับ เราก็กดเข้าร่วมโจมตีไปนะครับ วิธีของฟ้าครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้วันที่6แล้วนะครับ ส่วนวันที่7ไอ้นี่จะเปิดนะครับ ลานประลองแรงโกครับ จะเปิดภายในคืนนี้นะครับตี 4ใครที่ อยากดันพลังแบบอยากดันไปไวๆก็มาเล่นไวๆนะครับ เราจะสามารถชนะง่ายนะครับ เพราะเจอบอท โอเคครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้นะครับศูนย์กลางฝึกฝนก็เป็นจุดที่เด้งพลังเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับผมอัพ ประมาณนี้นะครับ อัพให้เป็นแบบ ให้เปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเอ้ยไม่เอาดีกว่า จะลองอัพแต่เปลืองพลังงานครับไม่เอาดีกว่า โอเคนะครับ วิธีทำพลังของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากเข้าคิวก็ขอมาเลยนะครับ ถ้าคิวว่าง ขอมาเลยครับแล้วผมดูแล้วผมรับให้ครับ วันนี้กิวเราก็จบบอสด้วงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตีได้อันดับ1นะครับ นี่9ล้านนะครับ ตีไปอันดับ1จบบอสด้วงไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตี แมวชากาศกันดีกว่านะครับโอเค ส่วนกิวก็เศษนะครับ ขอเป็นเศษอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยใครที่มีซ้ำเยอะๆครับ มาส่งให้เพื่อนได้นะครับ เพราะผมก็ส่งครบไปแล้วโอเคนะครับดันพลังก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ
นะครับวันนี้
ดันพลังผมก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีดันพลังของผม วิธีกับ เส้นทางสู่ท็อป10ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ คงแบบไม่มีวิธีที่ทำให้แบบพลังเด้งไปแล้ว ถ้ามีก็ต้องปลดล็อกเวลสูงๆครับ ยิ่งถ้าเราปลดล็อกเวลสูงๆพลังเราก็จะแบบไปไกลครับ ไปไกลกว่าคนอื่นเขา โอเคครับ เราไปตีคนกันดีกว่านะครับ ผมอยากโอ้โห นี่ครับ อยากลองกาโร่ฟูบุกิ ขอลองหน่อย ฟูบุกิเราได้ออกก่อนนะครับ โซนิกไปก่อน เอ้ยแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเปิดอนิเมะนะครับ ฟูบุกิบอกพายุข้าง หมุนไป ฟูบุกิเขาไม่ตาย ฟูบุกิเขาอึดจัด
終わりだ。くたばれ。
อุ้ย กาโร่เขาเบามาก ตีผมไม่เข้า เหมือนจะแต่เลือด อุ้ย ฟูบุกิเขาแรงนะเนี่ย ทำเล่น จังหวะนี้ ส่งลูกไฟมา แล้วก็ฟุบอันนี้นะครับโซนิกผมฝังสี่เงาไป ฝังสี่เงา ขึ้นไปที่นก โอเคนกล่วง ฟูบุกิขอหน่อย โอเคนะครับหงายท้องชนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ คนนี้ก็โดนตบไปใน 2เทิร์น
โอเคครับเราไปตีอีกคนนึงกันดีกว่านะครับ
คนนี้พิมพ์เยอะ ขอร้องหน่อย ผมชอบด้วยดิคนพิมพ์เยอะเนี่ย โซนิกฝังสี่เงาไปที่ วัคซีนแมนนะครับ โอเคล่วง จังหวะนี้พายุข้าง พายุข้าง อุ้ยทีเดียว กาโร่ติดไม่ย่อท้อเลยรอดนะครับ
終わりだ。
กาโร่ปล่อยหมัดมา ปั้ง ไม่ลดเลย รักชายตีธรรมดาหงายท้องนะครับ โอเคครับ เราก็ ไปดูกิจกรรมกันต่อดีกว่านะครับ กิจกรรม นี่นะครับ แนะนำ ให้มาเล่นอันนี้นะครับ ผ่านด่านแลบวิจัยยีนห้อง 309อะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ได้10อันคุ้มนะครับ ด่านวิจัยก็คือด่านตรงนี้นะครับ นี่นะครับด่านวิจัย เห็นไหมครับ เรามา 406 ต้องผ่านชั้น3นะครับ ต้องมาชั้น3ไม่ได้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปวันนี้ ใครได้ดูถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ